สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Mommy Kook นะคะครูกุ๊กนะคะ วันนี้กุ๊กจะมีท่านะคะ ออกกำลังกายนะคะ มาฝากทุกๆคนเป็นการ Exercise ได้ cardio แล้วก็ได้กระชับกล้ามเนื้อด้วย โดยเราจะ Exercise กับยางยืดค่ะ ใช้น้ำหนักที่น้อยนะคะ แต่เล่นจำนวนที่เยอะเพื่อให้กล้ามเนื้อกระชับ แล้วก็เกิดความคงทนเผาผลาญไขมัน burn fat จะเป็นการเล่นกล้ามเนื้อขา แล้วก็กล้ามเนื้อแขน หัวไหล่ แล้วก็หน้าท้องด้วยเดี๋ยวเรามีท่าอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก่อนอื่นใครเข้ามาครั้งแรกนะคะ เตรียมยางนะ เลือกยางให้เหมาะกับตัวเรานะคะ ถ้าเป็นครั้งแรกเนี่ยให้เลือกยางเลเวลที่หนึ่งก่อนนะคะ ของกุ๊กเนี่ยจะเอาเลเวลที่สองค่ะ เรามาดูท่าแรกกันนะคะ จะเป็น squat นะคะ เราจะเหยียบยางให้ตึงเลยนะคะ ขาจะกว้างกว่าช่วงสะโพกเล็กน้อย เราจะไม่เอาขาแคบเข้ามาชิดติดกันนะคะ พยายามเกร็งเอาไว้ค่ะ จากนั้นย่อเข่าเป็นท่า squat ดันสะโพกไปข้างหลัง โน้มตัวไปด้านหน้าเล็กน้อยเกร็งหน้าท้องค่ะ ลักษณะนี้นะ เราจะโฮ squat ไว้แล้วก็เดินเท้าไปขวาไปซ้ายนะคะ จนครบ สามสิบ วินาที ลักษณะนี้ขวา และก็ซ้ายค่ะ ให้เราเกร็งกล้ามเนื้อไว้นะคะ แยกขาให้กว้างที่สุดออกแรงดึงยางนะคะ เราจะรู้สึกเกร็งบริเวณก้นของเราพร้อมแล้วไปเลยค่ะ สามสิบ วินาทีค่ะ ในขณะที่ทำถ้ารู้สึกว่าเราเมื่อยเราโฮไว้ไม่ไหว เราสามารถยืดขาขึ้นมาได้นะ แล้วก็กลับไปย่อใหม่ แล้วก็ทำไปพร้อมๆกับกุ๊ก หายใจเข้าจมูก หายใจออกเป่าปาก และ สิบ วิสุดท้ายนะคะ ให้ดูจากมุมด้านข้างนะ ผลักสะโพกไปข้างหลังค่ะ ดีมาก เกร็งหน้าท้องไว้ ยืดอก และครั้งสุดท้ายค่ะท่าต่อไปเป็น leg lunge กับ biceps ค่ะ เอาขาข้างซ้ายไว้ด้านหน้าขาขวาไว้ด้านหลังเปิดส้นเท้า ขากว้างๆนะคะ เวลาที่เราย่อเข่า เข่าจะไม่เลยข้อเท้า ค่ะ จากนั้นเราก็พับข้อศอกขึ้นมาเพื่อเล่น biceps ทำพร้อมๆกันนะคะ เป็นลักษณะนี้ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ งอเข่าพับข้อศอก ในช่วงที่เราออกแรงให้เราหายใจออกนะคะดีค่ะ พับศอกแล้วเหยียดแขนให้ตรงเลย พยายามล็อกข้อมือไว้ไม่หมุนข้อมือไปมา เกร็งหน้าท้องไว้ หายใจเข้าหายใจออก ดีค่ะ สิบวิสุดท้ายค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วค้างท่าไว้นะ งอเข่าทั้งสองข้างให้ศอกอยู่ข้างตัว แล้วเปิดแขนออกไปนะคะ อันนี้จะได้ในเรื่องของไบเซปด้วย แล้วก็ได้ในเรื่องของกล้ามเนื้อหลัง ให้เราบีบกล้ามเนื้อหลังหรือสควีซหลังเยอะๆเลยค่ะ ให้ข้อศอกทำมุมฉากตลอดเวลา ดีค่ะ งอเข่าไว้นะ ค่ะ และครั้งสุดท้าย และท่าต่อไปจะเป็นการเล่นหน้าท้องด้านข้างนะคะ เราจะเหยียบยางที่ขาข้างขวา จากนั้นจับยางให้ตึงเลยค่ะ มือซ้ายอยู่ที่เอวนะ แล้วก็เอนตัวไปทางด้านซ้ายค่ะ เกร็งกล้ามเนื้อส่วนด้านข้างนะคะ ลักษณะนี้เราจะไม่ยกหัวไหล่ขึ้นมานะ ให้กดหัวไหล่ลงค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปเลยค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ ดึง ตัวยางจะมันจะดึงเราไปนะคะ ให้เราเกร็งทั้งไปแล้วก็กลับด้วย หายใจเข้า หายใจออกยาวๆ มาค่ะ สิบห้า วิสุดท้ายนะคะ ค่ะ แล้วเบรกค่ะ มาดูท่าต่อไปกันเลยนะคะ เราจะใช้ขาขวาเหยียบยางเหมือนเดิมค่ะ ใช้มือทั้งสองข้างจับยางไว้ให้ตึงเลยนะคะ แล้วลองดึงดูนะว่ามันหนักเกินไปหรือเปล่า ค่ะ เวลาดึงเราจะดึงขึ้นไปทางซ้ายทำมุม สี่สิบห้า องศา ให้เราเกร็งหน้าท้องนะคะ ในขณะที่เรายืดแล้วก็บิดนะคะ แล้วก็ดึงลงมาฝั่งด้านขวา พร้อมแล้วไปเลยค่ะ ดึงยางไปทางฝั่งซ้าย แล้วก็ลงฝั่งด้านขวา มันจะเฉียง สี่สิบห้า เลย ให้เกร็งหน้าท้องนะคะ ตลอดเวลาที่เราทำ ท่านี้จะได้ในเรื่องของหน้าท้องด้วย แล้วก็ในในเรื่องของหัวไหล่ด้วยค่ะ มาค่ะ หายใจเข้านะคะ หายใจออก หายใจเข้า เกร็ง เกร็งทั้งไปแล้วก็กลับเลย ขาสุดท้าย โอเคค่ะ ท่าต่อไปนะคะ ให้ขากว้างกว่าเดิมค่ะ มือซ้ายจับยางไว้นะคะ จากนั้นออกแรงดึงเฉียง สี่สิบห้า องศา งอเข่าข้างขวาไว้ตลอดเวลาเลยนะ ดีค่ะ เวลาที่เราดึงให้เราหายใจออก พร้อมแล้วไปเลยค่ะ ท่านี้จะได้ในเรื่องของกล้ามเนื้อขา แล้วก็ได้ในเรื่องของหัวไหล่ด้วยนะคะ ในขณะที่ทำให้เราเกร็งหน้าท้องด้วยค่ะ ถ้ารู้สึกว่ายางเนี่ยมันเบาไป เราสามารถขยับปรับยางของเราได้เลยนะ ให้มันสั้นลงมันก็จะหนักขึ้น สิบ วิสุดท้ายค่ะ โอเคค่ะ เบรกค่ะ ค่ะ เราจะเปลี่ยนข้างนะคะ เราจะทำ leg lunge หรือ lunges นะคะ กับ biceps นะ ใช้ขาขวาเหยียบยางไว้เลยนะคะ จับยางให้ตึงเลย หงายฝ่ามือ เปิดส้นเท้าด้านหลัง พร้อมแล้วไปเลยค่ะ ค่ะ และครั้งสุดท้ายนะคะ ให้งอเข่าค้างไว้ จากนั้นเปิดแขนออกนะคะ โดยที่ข้อศอกจะอยู่ด้านข้างตัวเราค่ะ ลักษณะก็จะเป็นทำมุม เก้าสิบ องศานะคะ ในเรื่องของไบเซ็ป พอเราเปิดแขนออกนะคะ ก็จะได้ในเรื่องของกล้ามเนื้อหลังด้วย เวลาเราเปิดให้เราหายใจออกและท่าต่อไปนะคะ เป็นท่าเล่นหน้าท้องนะคะ มาค่ะ พร้อมแล้ว ไปเลยท่าต่อไปค่ะ จับยางสองมือเลยนะคะ แล้วก็ดึงไปทางฝั่งข้างขวาท่าต่อไปแยกขาให้กว้างขึ้น งอเข่าข้างซ้ายค่ะ มือขวาจับยาง จากนั้นดึงยางนะคะ ไปทางฝั่งข้างขวา สี่สิบห้า องศาสุดยอดเยี่ยมมากๆค่ะ มา ทีนี้เป็นท่าสุดท้ายนะคะ เราจะวิ่งนะคะ knee up นะคะ ก็คือยกขาขึ้นมาให้สูงค่ะ โดยให้เราเอามือเนี่ยวางทาบอยู่แนวเดียวกับเอวของเราค่ะ แล้วก็ยกเข่าขึ้นมาให้แตะที่ฝ่ามือของเรา ถ้าใครจ้ำหรือกระโดดไม่ได้ให้แค่ยกขึ้นนะคะ ช้าๆ ใครไหวนะคะ มา พร้อมแล้วไปรันพร้อมๆกับกุ๊กเลยค่ะสามสิบวินาทีนะคะ พยายามยกเข่าสูงๆ เกร็งหน้าท้องช่วยด้วย หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆค่ะ เราจะได้เหนื่อยน้อยลง มาสิบวิสุดท้าย อย่า drop speed ลงนะ ไปเรื่อยค่ะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆนะคะ แล้วนี่ก็เป็นหนึ่งเซตนะคะ ที่เราทำมาเนี่ยคือหนึ่งเซตนะคะ เราจะต้องทำทั้งหมดสามเซตนะคะ ดังนั้นให้เรากลับไปวนทำใหม่นะคะ ตั้งแต่แรกเลย แล้วก็ทำให้ครบนะคะ เพิ่มอีกสองเซตนะ ใครไม่ไหวทำสองเซตก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มไปนะคะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆแข็งแรงขึ้นเองค่ะ หลังออกกำลังกายทุกครั้งอย่าลืมยืดกล้ามเนื้อด้วยนะคะ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กูด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพราะว่ากุ๊กมีคลิปลงทุกวันเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ